โอมจงฟังกู โอมจงทำตามใจกู โอมจงใจเย็นกับกู โอมจงไม่ใช้กู โอมจงไม่ข่มกู โอมจงไม่เห็นกู โอมจงไม่เจอเงินกู โอมจงไม่โทรตามกู เพียง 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 มันมีอะไรบ้างไหมล่ะที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกลัวเมียหรือว่าชนะเมีย
โอ้โหคุณอยากเป็นผู้ชนะบนซากปรักหักพังเหรอคะ
อ๋ออันนี้คือออกตัวแทน
เออ
สีภรรเมียเลยเหรอฮะ
ในฐานะที่เป็นเมีย
แต่ในฐานะที่เป็นผู้ชายเขาก็มองว่าเฮ้ยมันต้องมีสักอย่างสิว่าที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขาเกรงใจเราบ้างเคารพเราบ้าง
ค่ะ เออ
มีบ้างไหมอะไรที่ทำให้เราชนะเมียได้อยู่เหนือเมียบ้างในบางเรื่องก็ได้นะถ้าทุกเรื่องไปก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวบ้านแตกเอาแค่บางเรื่องก็พอเดี๋ยว
ค่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วนั่นเขาห้อยอะไรอยู่ฮะ
เซียนขิงเซียนขิงห้อยอะไรอยู่คะ
โอ้โห
โอ้ย
แหมผู้เงินแล้วเหรียญอะไรนะเหรียญอะไรปิดตาปิดปาก
คุณคิง อันเนี้ยเพิ่งอ่านข่าวไปว่าเหรียญนี้ตอนนี้ดังมากเลยนะ
หรอพี่ขิงขอดูใกล้ๆหน่อยขอโทษนะฮะขอดูหน่อย ขอดูหน่อยได้ไหมโอ้ให้เลยด้วยโอ้งั้นผมขอหน่อยนะขอหน่อยอ่ะ
เหรอ ตายแล้ว จะใส่ไว้เหรอคะ
ได้เหรอ
ก็เผื่อได้ผลไม่ได้ผลไม่รู้
อ๋อโอเค อ่ะ
คือคุณคิงยังไม่มีเมียตอนนี้จะใส่ไว้ก่อนได้กำลังดังมากคุณคิงแล้วคือเนี่ยค่ะรุ่นชนะเมีย
อ๋อมีชื่อรุ่นด้วยเหรอ
มีชื่อรุ่นไม่ใช่แค่มีชื่อรุ่นอย่างเดียวคาถาสามีทั้งหลายแหล่มามุงอยู่หน้าจอแล้วกันค่ะ
อ๋อนี่
เผื่อใครอยากจะเช่าบูชาเหรียญรุ่นชนะเมียขลังไม่ขลังไม่รู้ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้
เหรียญนี้อยู่ที่ไหนยังมีให้เช่าบูชาหรือไม่นี่ด้านหน้าด้านหลังนี่ไงเห็นชัดแล้ว
ค่ะ อ่ะ
คาถามีคาถาด้วยครับนี่คาถาพ่อบ้านใจกล้า
อืม
โอมสารพัดโอมเลย
ค่ะ
อ่ะ
ถ้าถามว่าที่มาเหรอครับ ผมว่าน่าจะอยู่ในใจชายไทยทุกคนบ้างฮะอาจจะทุกคนดีกว่านะแต่ที่สร้างคือใจสั่งมาครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย ก็เลยอยากสร้างรอยยิ้มนะครับหวังว่าเหรียญนี้คงเป็นรอยยิ้มให้กับ นะไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะไม่ว่าจะเป็นผัวหรือสามีเฮ้ยหรือเมียนะฮะตามนั้นครับ